โอลาแล้วก็สุข ปทุมหลวง ปทุมหลวง จากเมืองหลวงทิ้งสถาน การศึกษา การศึกษา ถ้าจรแล้วเพื่อนจง ฟังคำลา ฟังคำลา ประทับตรา หัวใจ ไว้นิรันดร์ ไว้นิรันดร์ โอ้นี่จวนเจียนจะได้ เวลาจาก เวลาจาก จำต้องพรากจากไป ให้โศกสัน ให้โศกสัน ทุกค่ำเช้า เราคง ใจจาบัน ใจจาบัน เฝ้ารำพัน ห่วงห่วง ห่วงปทุม ห่วงปทุม
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณครูจิระพันธ์ ชาติชินเชาวน์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนปทุมคงคา กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2521 ณ โรงเรียนปทุมคงคา รวมอายุราชการ 37 ปี ความภาคภูมิใจ เป็นครู Master Teacher รุ่นที่ 1 ความประทับใจในรั้วปทุมคงคา เป็นครูนกหวีดประจำโรงเรียน ใช้นกหวีดเป็นสัญลักษณ์เตือนนักเรียนให้ขึ้นเรียน ดูแลนักเรียนอย่างลูกหลาน เป็นกัลยาณมิตรกับเพื่อนครู ที่มาขอร้องความช่วยเหลือ โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหานักเรียนในชั่วโมงสอน ประทับใจพี่น้องเพื่อน เชื่อมั่นว่าจะได้รับความช่วยเหลือ คุณครูชาติพงษ์ คงคาเพ็ชร ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนปทุมคงคา กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2521 ณ โรงเรียนปทุมคงคา รวมอายุราชการ 37 ปี ความภาคภูมิใจ เป็นครูตัวอย่างกลุ่มโรงเรียนมัธยมศึกษาส่วนกลาง กลุ่มที่ 4 ปี 2543 เป็นครูดีเด่นด้านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ปี 2551 เป็นครูดีเด่นระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กลุ่มโรงเรียนที่ 3 สวนหลวงร.9 เป็นครูที่ปรึกษาดีเด่น โดยสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนปทุมคงคา ปี 2557 ความประทับใจในรั้วปทุมคงคา ได้ร่วมพัฒนาโรงเรียนปทุมคงคาในหลาย ๆ เรื่อง เช่นควบคุมการก่อสร้างอาคาร 6 อาคาร 7 อาคาร 8 และอาคารหอประชุม จัดทำและควบคุมงานก่อสร้างโดมพญาศรีมานนท์ปริญญา 110 ปี จัดสร้างลานน้ำเงินฟ้า ดูแลปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน ร่วมกับนักพัฒนาของโรงเรียนปทุมคงคา ตลอดเวลา 37 ปีในรั้วปทุมคงคาที่รักยิ่ง คุณครูพะเยาว์ ธนัญญากร ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนปทุมคงคา กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2523 โรงเรียนอนุบาลจันทบุรี แล้วย้ายมาปฏิบัติหน้าที่โรงเรียนปทุมคงคา เมื่อวันที่ 10 มีนาคม พุทธศักราช 2525 รวมอายุราชการ 35 ปี ความภาคภูมิใจ ภูมิใจในศิษย์ปทุมคงคา ที่ตั้งใจเล่าเรียนจนจบ และมีงานทำดีๆ เมื่อประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน จะกลับมาดูแลช่วยเหลือรุ่นน้องต่อไป เป็นวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนใคร ขอให้สายใยแห่งความรักในเลือดปทุมคงคา จงยั่งยืนสืบไป ความประทับใจในรั้วปทุมคงคา ผู้บริหารและผู้ใหญ่ในโรงเรียนปทุมคงคา มีความรักและเมตตาต่อครูและลูกศิษย์อย่างมาก แม้นเกษียณไปแล้วก็ยังกลับมาดูแล ลูกๆไม่ขาดสาย ทั้งอดีตผู้อำนวยการ ชมรมครูเก่า นักเรียนเก่า อดีตครูเก่าทุกท่านก็ยังมีใจและห่วงใยมาตลอด เป็นความประทับใจตลอดเวลาที่เป็นครูมา 35 ปี ครูมานิต อพานิชกิจ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนปทุมคงคา กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2523 ณ โรงเรียนหนองหานวิทยา แล้วย้ายมาปฏิบัติหน้าที่โรงเรียนปทุมคงคา รวมอายุราชการ 35 ปี ความภาคภูมิใจ มีความภูมิใจได้มีอาชีพครูจนถึงเกษียณอายุราชการ ด้วยความวิริยะอุตสาหะอดทนตลอดมา คุณครูวนิดา เศรษฐมงคลเลิศ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนปทุมคงคา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2520 ณ โรงเรียนปทุมคงคา รวมอายุราชการ 38 ปี ความภาคภูมิใจ อุทิศตนเพื่อการเป็นข้าราชการครูที่ดี ที่มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ เป็นครูที่มีความกตัญญูต่อแม่ และมีโอกาสตอบแทนบุญคุณแม่ เป็นครูที่มีลูกศิษย์น่ารัก กตัญญูต่อครู ความประทับใจในรั้วปทุมคงคา มีความสุขมาก ไม่เคยคิดจะย้ายไปรับราชการที่อื่น แม้จะมีภาระหน้าที่ที่บ้านอยู่ไกล แต่เมื่อตื่นทุกเช้าจะมีโรงเรียน เพื่อนครูและลูกศิษย์เป็นแรงใจ ก่อเป็นแรงกายที่ประสงค์จะมาทำงานอย่างมีความสุขที่สุด ณ รั้วน้ำเงินฟ้า อันเป็นแหล่งสะสมประสบการณ์ แรงบันดาลใจอาชีพครู พร้อมทั้งเกษียณอายุราชการด้วยความมั่นคง คุณครูสุขุมาล วัฒนกิจไกรเลิศ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนปทุมคงคา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2520 ณ โรงเรียนวัดสระเกศ และย้ายมาปฏิบัติหน้าที่โรงเรียนปทุมคงคา เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2523 รวมอายุราชการ 38 ปี ความภาคภูมิใจ เป็นครูสอนลูกศิษย์เป็นจำนวนมาก ทั้งวิชาวิทยาศาสตร์ ชีววิทยา และวิชาภาษาจีน ทำหน้าที่เป็นครูประจำชั้น 14 ปี และเป็นหัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เป็นเวลา 19 ปี ทำหน้าที่ความเป็นครูตลอดเวลา 38 ปี ความประทับใจในรั้วปทุมคงคา โรงเรียนปทุมคงคาเป็นบ้านหลังที่สอง ที่ได้ใช้ชีวิตเป็นเวลา 35 ปี ได้เรียนรู้ ได้ทำงาน ได้สัมพันธ์ ได้ประสบการณ์ มีความรัก ความเข้าใจ ความผูกพัน นายโปร่ง กล่ำพบุตร ตำแหน่งลูกจ้างประจำช่างสีระดับ 4 โรงเรียนปทุมคงคา เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2531 ณ โรงเรียนปทุมคงคา รวมอายุราชการ 27 ปี ความภาคภูมิใจ รู้สึกภาคภูมิใจมากที่ได้ทำงานอยู่โรงเรียนปทุมคงคา และพัฒนาการทำงานที่ได้รับความมอบหมายให้มีประสิทธิภาพ นายพินิจ วันดึก ตำแหน่งลูกจ้างประจำช่างไฟฟ้าระดับ 4 โรงเรียนปทุมคงคา เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2532 ณ โรงเรียนปทุมคงคา รวมอายุราชการ 26 ปี ความภาคภูมิใจ รู้สึกภาคภูมิใจมากที่ได้อยู่โรงเรียนปทุมคงคา และทำงานร่วมกับเพื่อนๆ รู้สึกสนุกกับงานที่ทำ ได้รับรางวัลลูกจ้างประจำดีเด่น ประจำปี 2558 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ความประทับใจในรั้วโรงเรียนปทุมคงคา รู้สึกประทับใจที่ได้อยู่ในรั้วน้ำเงินฟ้า และเป็นเกียรติแก่ตนเองและครอบครัว ตลอดการทำงาน 26 ปี ที่อยู่ปทุมคงคา จะจดจำไปตลอดว่าครั้งหนึ่งเคยได้ทำงานอยู่ปทุมคงคา เมื่อบุคคลทั้ง 8 ที่เรารัก ถึงคราวพักปรับเปลี่ยนทิศชีวิตใหม่ หลังเหนื่อยล้ามานานผ่านช่วงวัย จึงขอเป็นกำลังใจให้รื่นรม ขอให้มีสุขภาพที่อาบสุข ให้สนุกทุกก้าวย่างอย่างเหมาะสม ให้พบแต่สมปรารถนาน่าชื่นชม ให้อารมณ์ร่มเย็นเป็นสุขนาน ยามคิดถึงปทุมคงคามาเยี่ยมบ้าง ยามเหินห่างตามเดือนปีที่พ้นผ่าน อย่าหลงลืมความผูกพันในวันวาน ทุกคนยังหวังพบผ่านบัวคืนบึง